อะตอม ตะลุยสนามกอล์ฟ ตอนที่ 3 โฮลอินวันในหลุมพาร์ 3 มาถึงหลุมที่ 3 แล้ว หลุมนี้เป็นพาร์ 3 ที่มีระยะสั้นกว่าหลุมอื่น ๆ และมีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้ากรีน
พ่อครับ หลุมพาร์ 3 นี่แหละ ที่อะตอมอยากทำโฮลอินวันที่สุดเลย
น้ำ นิวตรอนอยากเล่นน้ำ
น้องนิวครับ อย่าวิ่งไปใกล้น้ำนะลูก อันตราย โฮลอินวันเหรอ มันยากมากเลยนะลูก ต้องตีลูกให้ลงหลุมตั้งแต่ช็อตแรกเลย
ใช่แล้วจ้ะอะตอม โฮลอินวันเป็นความฝันของนักกอล์ฟทุกคนเลยนะ ถ้าทำได้นี่สุดยอดมากๆเลย
อะตอมตั้งใจตีลูกแรกอย่างเต็มที่ หวังจะทำโฮลอินวันให้ได้ แต่ลูกกอล์ฟกลับตกลงไปในน้ำดังตูม
อากทำไมกัน ลูกตกลงไปในน้ำจนได้ อะตอมไม่เอาแล้ว
โอ้ลูกหายไปในน้ำแล้ว
อะตอมเริ่มโมโหอีกครั้ง คุณพ่อรีบเข้ามาปลอบ
ไม่เป็นไรนะลูก เหมือนตอนเราต่อเลโก้ แล้วต่อผิดชิ้นนั่นแหละ เราก็แค่รื้อแล้วต่อใหม่ได้นี่นา
ถูกต้องจ้ะ และกอล์ฟก็มีกติกาสำหรับการแก้ไข เมื่อลูกตกลงไปในเขตอันตรายที่เรียกว่า Water Hazard เราสามารถ drop ลูกใหม่และเสีย1แต้มจ้ะ ซึ่งปกติแล้วจะมีเส้นสีแดงกำกับไว้เสมอ บางสนามจะมีเขตที่เรียกว่า ดรอปโซน ที่เราสามารถนำลูกมา drop ได้เลย ซึ่งบางครั้งการตีลูกให้ตกน้ำเพื่อมา drop ที่จุดนี้ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะ เพราะบางทีถ้าเราพยายามตีข้ามน้ำแต่กลับตีพลาด ลูกอาจจะตกลงไปในจุดที่ตีออกมาได้ยากกว่าเดิมก็ได้จ้ะ
ป้ายอะไรคะพี่ตอม นิวตรอนอยากดู
น้องนิวครับ อยู่ตรงนี้กับพ่อนะลูก อย่าวิ่งไปใกล้นะครับ
อ๋อ แบบนี้เอง ถ้าตีลงน้ำแล้วมาดรอปใหม่ คะแนนอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
เห็นไหมลูก การเล่นกอล์ฟไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังอย่างเดียว แต่ต้องใช้ความคิดและการวางแผนด้วย
อะตอมพยักหน้ารับ อะตอมได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญอีกอย่างแล้วว่า บางครั้งการเลือกที่จะถอยหนึ่งก้าวเพื่อเล่นอย่างฉลาดก็เป็นสิ่งที่ดีกว่า